Bero Stimac. Oh, couple in the air. Great decoy manoeuvre. And that's a kill of real quality. Thailand goes six clear.
กระแสนักวอลเลย์บอลไทยฟีเวอร์ จนล่าสุดสื่อดังทำคลิปถึงเธอ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมมีคอมเมนต์นานาชาติหลังกระแสวอลเลย์บอลไทยฟีเวอร์ในช่วงนี้นะครับ อีกทั้งนะครับยังมีผู้เล่นชาวไทยที่ไปโชว์ฟอร์มเก่งในวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับอย่างชัชชุอรโมกศรีแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับจนทำให้ทางเพจดังนะครับวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับได้ตัดคลิปไฮไลท์ของเธอมาลงนะครับซึ่งเป็นเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับที่ทางเพจเนี่ยได้นำมาลงนะครับพร้อมใส่แคปชั่นว่า ฤดูกาลนี้อัจฉราพรคงยศ หนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของประเทศไทยกลับมาเล่นในลีกตุรกีอีกครั้งในฤดูกาลนี้และเล่นให้กับซาริเย่ร่วมกับชัชชุอรโมกศรี ซึ่งแน่นอนว่ามีคอมเมนต์นานาชาติมาคอมเมนต์กันพอสมควรเลยนะครับเรามาฟังคอมเมนต์กันเลยครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อย่างชาวอินโดท่านนี้นะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ยิ่งผู้เล่นต่างชาติเล่นในลีกตุรกีมากเท่าไรผู้เล่นชาวตุรกีก็จะนั่งบนม้านั่งสำรองมากขึ้นเท่านั้น ส่วนความคิดเห็นต่อไปนะครับซึ่งเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เธอแข็งแกร่งสวยฉลาดฉันเป็นแฟนตัวยงจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับเธอสวยและเก่งฉันชอบเธอ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคิดถึงพวกเขาแล้วรอการกลับมาอีกครั้ง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่าหน้าตาของเธอเหมือนกับอลิซ่าเลย และคอมเมนต์ต่อไปครับซึ่งเป็นชาวโคลอมเบียนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันดูเกมนี้สาวไทยเล่นเกมเร็วได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ อัจฉราพรเธอคือสมดุลของทีมคอยเติมเต็มเป็นทุกอย่างในทีมเพราะพื้นฐานเธอดี ทุก skill ทำให้ทีมขาดเธอไม่ได้ ภูมิใจตัวเธอมาก คอมเมนต์ต่อไปครับได้โปรดทำคลิปเกี่ยวกับชัชชุอรด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับรักคุณทีมชาติไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อไปนะครับคุณเอลี่มาแสดงความคิดเห็นว่า เธออาจจะดีที่สุดแต่ธนชายังสวยที่สุดสำหรับฉันเธอคือคนโปรดสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอบคุณนะอัจฉราพรคงยศคุณคือความหวังและความสุขของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับรักนักวอลเลย์บอลไทยยิ้มไว้เสมอเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งเป็นคนไทยนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเอาใจช่วยนักกีฬาไทยแอดมินบอกลีกตุรกีหน่อยอย่าปิดกั้นกองเชียร์ไทยเลยปิดแชทก็พอแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอให้อัจฉราพรประสบความสำเร็จกับเกมการแข่งขัน ไม่บาดเจ็บสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ต่อไปครับ เธอเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นสม่ำเสมอ ฉันจำได้ตอนเธอเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เธอบาดเจ็บ มันส่งผลต่อทีมมาก ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า อัจฉราพร คือที่สุด เธอมีพรสวรรค์ ถึงแม้ช่วงนี้จะได้รับบาดเจ็บบ่อยก็ตาม ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ฉันรักเธอประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากให้นักวอลเลย์บอลไทย มาเล่นที่ตุรกีเยอะๆ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ได้มาคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยว่า ฉันหวังว่าเราจะได้พบคุณอีกครั้ง ทีมโปรดของฉันจากเดนมาร์ก ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นชาวตุรกีนะครับ ก็ได้มาพูดถึงสองนักวอลเลย์บอลชาวไทยของเราว่า ทีมซาริเย่ทำเงินได้มากมาย เพียงเพราะพวกเขามาจากประเทศไทย ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์นานาชาติในคลิปนี้นะครับ ก็ท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างครับ มาคอมเมนต์กันได้ และเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกตุรกีกันนะครับ ซึ่งสำหรับทีมซาริเย่นะครับ ที่มีเพียวอัจฉราพรคงยศ กับบุมบิมชัชชุอรโมกศรีนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันอีกครั้ง ในวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ซาริเย่พบอิลแบง นัดนี้นะครับ ซาริเย่จะได้เล่นในบ้านนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของอิลแบง ที่นัดแรกแพ้นิลูเฟ่มาศูนย์ต่อสามเซต ซึ่งอยู่ท้ายสุดของตารางนะครับ หวังว่าสองสาวไทยของเรานะครับ จะทำผลงานได้ดีในนัดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ
Aşarapon kullandı. Derya karşılıyor. Aylin'in pası. Derya Cebecioğlu müthiş uzandı Gülce. Şimdi manşet pas. Çatçon. Gabi karşıladı. Cansu. Ortalı hücum. Gabi yine Gülce. File önünde son andan biraz. İnanılmaz bir mücadele var şu anda. Şimdi Çatçon dışarı vuruyor. Bloğa temas var. Sayı Sarıyer Belediyespor'un. Müthiş bir Ali. Şu ana kadar sessiz bir şekilde maçı takip eden Vakıf Merak özgüveni tavan yapmış durumda. Bir etkili servisten Sırıçeviç karşıladı. Şimdi geriden hücum. Aşaraporn'la geliyor Sarıyer Belediyesi. Geriden hücum. Aşaraporn'la geliyor Sarıyer Belediyesi.
There by the Croatian libero Stimac. Oh, couple in the air. Great decoy maneuver.